ก็ขอความเจริญสุขในธรรมจงมีแก่ศรัทธาพ่อแม่ปี้น้อง นักศีลนักบุญตังหลาย สำหรับค่ำคืนในวันนี้ก็เป๋นคืนสุดท้ายของก๋านบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปหื้อดวงวิญญาณของแม่หายะตา ผู้ได้ถึงแก่มรณกรรมไปสู่โลกไปหน้า ซึ่งสำหรับในค่ำคืนวันนี้ตางเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากตางบรรดาคณะเจ้าหน้าที่ ตลอดจ๋นเถิงแขกผู้มีเกียรติต่างบ้านต่างจอง ทุกคนทุกฝ่ายทุกท่านทุกคณะทุกทีมงาน ตลอดจ๋นเถิงญาติป้อแม่ปี้น้องได้มาร่วมกั๋นพิธีบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนในวันนี้ ก็เพื่อว่าจะอุทิศกุศลนี้เป๋นทักขิณานุปทานกิจอุทิศผล จึงได้อาราธนานิมนต์หื้อต๋นตั๋วของอาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเตสนาปื้นเมืองเหนือ เพื่อว่าจักประดับสติปัญญาและฉลองศรัทธาอนุโมทนากุศลบุญญาราศีแก่ศรัทธาเจ้าภาพ และเป๋นก๋านอุทิศกองกัลปนากุศลทักขิณานุปทานนี้หื้อดวงวิญญาณแก่แม่อุ๊ยหายะตา ผู้ได้ถึงแก่มรณกรรมวายชนม์ไป ป้อแม่ปี้น้องศรัทธาตังหลาย อันว่าก๋านเกิดแก่เจ็บต๋ายนั้น ก็มีกั๋นทุกทั่วทุกสารทิศทิฏฐิ บ่ว่าปี้น้องศรัทธาตังหลายได้ไปฮ่วมงานศพ งานบุญ งานกิ๋น งานตานตี้ไหน โดยเฉพาะงานส่งสการตานขาบจาอี้ เฮาประเพณีจาวพุทธของเฮา ก็นิยมเก็บศพไว้ 3 วัน 7 วัน 50 วัน 100 วัน ปี๋นึ่ง บางตี้ก็มีต๋ามประเพณีนั้น แต่ตางบ้านเฮาก็ 3 คืน หรือว่า 4 คืน 5 คืนก็ว่ากั๋นไป แล้วแต่ต๋ามเศรษฐกิจฐานะครอบครัวของใผของมัน แล้วแต่แขกผู้มีเกียรติ แล้วแต่ลูกแต่หลาน ก๋านบำเพ็ญกุศลศพนี้มีอานิสงส์หรือว่าสิ่งตี้เฮาจะได้ฮับอยู่สามประก๋าน ประก๋านแรกนั้นก็คือ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต ก๋านบำเพ็ญกุศลศพนี้เป๋นก๋านมาพบปะญาติซึ่งกั๋นและกั๋น ญาติตางธรรม ญาติตางสายโลหิต โดยเฉพาะลูกหลานตานเต้าของตางแม่อุ๊ยหานี่ ซึ่งมีลูกเจ็ดแปดเก้าคน ก็ถือว่ามีลูกมีต๋าหลานตี้ได้ทำก๋านทำงานไป เฮาก็มาหื้อกำลังจิตกำลังใจ๋ พ่องมาตั้งจิตมาแต่ไก๋ ตั้งใจ๋ออกมาจากบ้าน มาหื้อกำลังจิตกำลังใจ๋แก่บรรดาลูกๆ ของแม่อุ๊ยหา มาหื้อกำลังใจ๋แก่หลานๆ ตังหลายตี้ได้สูญเสียคุณแม่ไป ซึ่งก็ตางครอบครัวของป้อโหลยะตานี่ ครั้งก่อนก็ได้สูญเสียหลานบ่าวไป มาถึงเดือนนี้ก็ได้มาสูญเสียภรรยาไป ก็ถือว่าเป๋นก๋านสูญเสียของครอบครัวของป้อโหลเป๋นเก๊า ตลอดจ๋นเถิงบรรดาลูกๆ ของแม่หานี่ก็ได้เศร้าโศกอาลัย ปี้น้องศรัทธาตังหลายก็มาหื้อกำลังจิตกำลังใจ๋ ประก๋านตี้สอง เปตนะปูชา จกตาอุรารา ก๋านบำเพ็ญกุศลศพนี้ถือว่ามาเป๋นก๋านปู๋จาสงเคราะห์บุญกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหื้อผู้ล่วงลับไป ดังบาลีเปิ้นตรัสว่า อัฏฐาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตา สขาจะเม เป๋นอาทิ ก็หมายความว่าญาติของเฮาก็ดี บ่ใจ้ญาติปี้น้องก็ดี ล้มหายต๋ายจากลงไป เฮาก็พร้อมใจ๋กั๋นมาแผ่บุญแผ่กุศลไปหื้อเขาได้ฮับกุศลตาน ประก๋านตี้สาม พลัญจะ ภิกขูนะมนุปทินนัง ก๋านบำเพ็ญกุศลศพนี้ก็เพื่อว่าเป๋นก๋านมาสงเคราะห์ปัจจัยสี่แก่พระภิกษุสามเณรในอาราม เปิดโอกาสหื้อปี้น้องศรัทธาตังหลายได้มาทำบุญสุนตานดังอี้เป๋นต้น อีกนัยยะประก๋านนึ่ง ก๋านมาบำเพ็ญกุศลศพนี้เพื่อหื้อปี้น้องศรัทธาตังหลายได้มาพิจารณาธรรมสังเวชเอาไว้ ว่าคนเฮาเกิดมาหนึ่งจาติ เปิ้นบ่หื้อประมาทในก๋านสร้างกุศลคุณงามความดี เปิ้นบ่หื้อประมาทเรื่องเกี่ยวกับก๋านทำบุญทำตาน ว่ารอเฒ่าก่อนก่อยเข้าวัดเข้าวา หรือก่อยทำบุญ ไปเดี๋ยวนี้มัวฮิมัวหาอยู่ บึดก่อนหั้นก่อนเดี๋ยวก่อนผ่อก่อน ดังอี้เป๋นต้น เพราะฉะนั้นท่านตังหลาย ก๋านทำบุญสุนตาน หรือว่าก๋านหาสาระอันเป๋นประโยชน์ พุทธเจ้าเปิ้นบอกหื้อเฮาไว้มีสองประโยชน์ด้วยกั๋นตี้เฮาจะได้ทำ นั่นก็คือ นึ่ง อัตตประโยชน์ ประโยชน์แก่ตั๋วเก่า นั่นก็คือสั่งสมความฮู้ ทำก๋านทำงาน ฮิเบี้ยหาเงิน เซาะหาส่งลูกส่งเต้าหื้อครอบครัวตั๋วเก่าหื้อได้อยู่ดีมีสุข บ่หื้อมันได้ตุ๊กข์ได้ยาก โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เศรษฐกิจไปเบื้องหน้า ก็ย่อมมีปัญหาหลายๆ อย่าง โดยเฉพาะเหตุก๋ารณ์บ้านเมือง เฮาก็ครอบครัวเอาตั๋วรอดของใผของมัน ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ผัวไปเมียไปเซาะว่าหากิ๋น อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอัตตประโยชน์ อันตี้สอง สาธารณประโยชน์ คือก๋านสร้างกุศลคุณงามความดี จ้วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น งานหลวงบ่หื้อขาด งานราษฎร์บ่หื้อเว้น จ้วยกั๋นบ่ได้กะได้กิ๋น เฮาก็สมัครอกสมัครใจ๋กั๋นไป งานวัดงานวาสามัคคีธรรมกั๋นเอาไว้ ฮ้องว่าสาธารณประโยชน์ อันนี้เปิ้นบ่หื้อประมาท คือหื้อทำไว้ต๋อนตี้เฮายังมีชีวิต ต๋อนตี้ลมยังดังสาบอยู่ ด้วยเหตุดังนั้นท่านตังหลาย เมื่อความต๋ายจะใก้มาเถิงเฮาแล้วนั้น เฮาก็ตั้งสติเอาไว้ บ่หื้อเป๋นคนหลงๆ ลืมๆ บ่ห่วงทรัพย์สมบัติทรัพย์สินสลิงคาร ผัวกูเมียกู ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินคำของกู อะหยังก็เป๋นของตั๋วเก่าเหียหมด เวลาใก้จะต๋ายลงไป จิตบ่ปล่อยบ่วาง จิตอำกาอยู่หั้น ต๋ายไปก็เป๋นผู้สมเฝ้าทรัพย์อย่างอี้เป๋นต้น ปี้น้องศรัทธาตังหลาย ทุกคืนตี้ผ่านมานั้น เฮาได้มาบำเพ็ญกุศลศพหื้อแม่อุ๊ยหา ยะตา มีอายุเถิง 86 ปี๋ แต่คืนอาตมาไปเตสน์ตี้วัดจองก็อายุ 86 ปี๋ มาล่างวันพูกวันฮือนี่แหมโหเนาะ เพราะฉะนั้นก็อายุคนเฮากว่าจะมาเถิงขนาดนี้ 85 86 ปี๋ ถือว่าอายุตี้นักแล้วนะ แต่ว่าตั๋วของเฮานี่จะเถิงเต้ากับแม่หาก็ 85 ปี๋ก่อนนะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ นึ่ง อารมณ์เปิ้นดี อากาศเปิ้นดี อาหารเปิ้นดี เปิ้นมีอนามัย 4 อ หื้อฮักษาเอาไว้ แต่ว่าแต่ก่อนนี่มันมีสุขภาพร่างกายตี้ดี แต่ปัจจุบันอนาคตข้างหน้าเฮาก็บ่แน่เหมือนกั๋น อาหารจะเป๋นจาใด อากาศจะเป๋นจาใด อารมณ์ของเฮาจะเป๋นจาใดนะ บางคนตื่นเจ๊าขึ้นมาผ่อโทรทัศน์ทีวี 3579 ไอทีวี ทีวีหลายช่อง อ่านหนังสือพิมพ์ก็มี เกิดอารมณ์บ่ดีหงุดหงิดไปเกี่ยวกับเหตุก๋ารณ์บ้านเมืองมาเป๋นผิดเป๋นเถียงกั๋น ทำหื้อชีวิตอารมณ์บ่ผ่องใส อนามัยนั่นก็คือดูแลสุขภาพก๋ายและสุขภาพใจ๋ของเฮาหื้อดีตี้สุด เหมือนกับวันนี้ต้านตังหลายได้ตั้งใจ๋มาบำเพ็ญกุศลตานตี้นี่ อาตมาภาพจะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาแบบปื้นเมืองเหนือหื้อกับปี้น้องศรัทธาตังหลายได้สดับฮับฟังเป๋นลำดับโอกาสต่อไป ขออานิสงส์แห่งก๋านมาปู๋จาธรรมในค่ำคืนในวันนี้ จุ่งได้เป๋นตบะเดชะบุญบารมีแก่กล้า จุ่งได้ไปฮอดเถิงเถิงถองยังสัมปรายาคติจิตตะดวงวิญญาณของแม่หายะตา หื้อได้ฮับกุศลตาน หื้อได้ฮู้ฮับทราบด้วยญาณวิถีของต๋น น้อมนิ้วเนตรโมทนาสาธุก๋าน เอาส่วนบุญส่วนกุศล ตี้มีป้อโหลยะตาเป๋นเก๊า พร้อมด้วยลูกหลานต้านเต้าญาติกาวงศา ได้หยาดน้ำฮอดตานเถิง หื้อได้ไปฮอดไปเถิง สมดังกำมักกำผาถนา เป๋นลำดับโอกาสต่อไป นะโม